สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Factory News Weekly Live Report นะครับแล้วก็จะมาไลฟ์กันเป็นประจำผ่านทาง Facebook Page MM Modern Manufacturing นะครับเราจะได้มาอัปเดตนะครับข่าวสารเทรนด์แล้วก็ข้อมูลรอบโลกนะครับที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมด้านการผลิตครับก็วันนี้ครับวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมนะครับหลายๆท่านอาจจะได้มีโอกาสหยุดยาวนะครับแต่อย่างไรก็ดีถ้าเปิดบน Facebook นะครับแล้วก็เจอแล้วครับเรากำลัง Live Factory News กันอยู่ก็แวะดูนิดนึงนะครับแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารที่ย่อยนะครับแล้วก็สรุปมาง่ายๆสั้นๆนะครับมาให้ทุกคนได้อัปเดตกันแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์ไปให้สมาชิกท่านอื่นๆเนี่ยได้เห็นแล้วก็อัปเดตด้วยกันสักหน่อยนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเข้าพรรษานะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ผมน่าจะเรียกได้ว่าความผันผวนของโลกเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะครับเป็นสัปดาห์ที่ค่า USD Index นะครับใกล้จะแตะ 110 นะครับวันนี้ US ดอลลาร์เนี่ยมีราคาพอๆกับเงินยูโรแล้วนะครับแล้วก็อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐตอนนี้ก็น่ากลัวอย่างมากนะครับดังนั้น อย่างไรก็ดีนะครับค่าเงินบาทที่อ่อนนะครับ US ที่แข็งจะทำให้เราส่งออกได้เยอะเนี่ยแต่ทุกๆอย่างมันมี2ด้านนะครับผลกระทบมันไม่ได้มีแต่เรื่องของการส่งออกที่ดีขึ้นอย่างเดียวมันจะเกิดผลกระทบต่างๆเป็นโดมิโนแน่นอนครับยังไงก็ตามเนี่ยเราจะต้อง อัปเดตนะครับเรื่องราวต่างๆให้มันรอบด้านเอาไว้นะครับก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกเราก็มี ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับมาย่อยนะครับแล้วก็เติมเต็มเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับเรื่องของการอัปเดตให้กับทุกท่านอ่ะงั้นเราไปอัปเดตกันเลยแล้วกันนะครับมาที่ข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงานอีกแล้วครับเป็นเรื่องของทางออกของประเทศที่เป็นประเทศหนาวนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเวลาพูดถึงแบตเตอรี่เนี่ยหลายท่านอาจจะนึกถึงแบตเตอรี่ที่กักเก็บไฟแต่ในความเป็นจริงเนี่ยแบตเตอรี่สามารถจะหมายถึงอะไรที่กักเก็บพลังงานต่างๆนะครับไปจนถึงพลังงานความร้อนหรือแม้แต่จริงๆเนี่ยสามารถเป็นแบตเตอรี่ที่เก็บความเย็นก็ได้และในเคสนี้ก็คือแบตเตอรี่ที่เก็บความร้อนนั่นเองครับบทความนี้ครับเราไปเจอมาจากเว็บไซต์ Energy Storage นะครับเป็นบทความของคุณคาเมรอนเมเร่ครับผมเขาพูดถึงประเทศฟินแลนด์ครับประเทศฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ มีฤดูหนาวอันยาวนานแล้วก็โหดร้ายมากครับและตอนนี้ครับสถานการณ์ของรัสเซียยูเครนเนี่ยก็ทำให้เรื่องของก๊าซเรื่องของพลังงานเนี่ยมันก็ติดขัดอย่างที่ทุกคนรู้นะครับประเทศหนาวๆนะครับที่ต้องพึ่งเชื้อเพลิงเพื่อสร้างความร้อนเนี่ยก็ลำบากทีเดียวนะครับ เรื่องนี้ครับเป็นการสร้างแบตเตอรี่เก็บความร้อนจากทรายครับเป็นครั้งแรกในโลกครับพัฒนาโดยบริษัท Polar Night Energy ครับเริ่มทดลองในสเกลขนาดใหญ่แล้วนะครับก็คือในประเทศฟินแลนด์นั่นเองนะครับทรายที่ว่าครับเป็นทราย คุณภาพที่ต่ำนะครับคุณภาพที่ไม่ได้ดีมากเนี่ยแต่มันมีคุณสมบัติที่สามารถเก็บความร้อนสะสมความร้อนเอาไว้ได้ซึ่งความร้อนเนี่ยก็ผลิตมาจากพลังงานสะอาดนะครับอาจจะเป็นแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมก็ตามนะครับและเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยก็ก่อสร้างได้ง่ายนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยมันสามารถที่จะปล่อยพลังงานความร้อนออกมาได้เนี่ยสูงสุดที่100กิโลวัตต์ครับมีความจุนะครับก็คือความจุของการเก็บพลังงานความร้อนอยู่ที่8เมกะวัตต์ต่อชั่วโมงครับผมให้พลังงานความร้อนออกมาเนี่ยก็คือชาร์จไฟนะครับจากแสงแดดนะครับหรือลมนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงค่าพลังงานความร้อนแล้วถามว่ามันสามารถสร้างความร้อนได้เท่าไหร่นะครับมันอยู่ที่ประมาณ 500ถึง600 องศาเซลเซียสเลยนะครับก็ ถ้าสามารถทำได้สำเร็จเนี่ยมันสามารถที่จะให้ความอบอุ่นกับคนในท้องถิ่นในฟินแลนด์ได้ตลอดทั้งปีเลยครับ ในอนาคตครับทางฟินแลนด์นะครับทางบริษัทนี้นะครับ Polar Night Energy เนี่ยก็พยายามที่จะ เพิ่มระบบให้ใหญ่ขึ้นอีก 1,000 เท่าครับนั่นแปลว่าต้องการที่จะเพิ่มจาก 8 กิโลวัตต์เป็น 8 กิกะวัตต์ต่อชั่วโมงครับทีนี้สเกลมันก็จะขยายได้มหาศาลเลยครับเรื่องนี้อาจจะดูห่างไกลกับประเทศไทยนะครับเพราะประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศร้อนนะครับแต่อย่าลืมว่าความร้อนนี่มันเป็นแหล่งพลังงานของหลากหลายการผลิตแล้วก็หลากหลายอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันครับวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็สามารถที่จะ ไปลงทุนในประเทศต่างๆได้นะครับดังนั้นผมเชื่อว่านี่เป็นโอกาสขนาดใหญ่เลยที่ วิศวกรหรือว่านักวิจัยชาวไทยนี่ก็ควรจะจับตามองเอาไว้ได้นะครับ ข่าวถัดมาครับ เป็นเรื่องพลังงานนะแต่ขยับมาเป็นเรื่องของรถยนต์นะครับรถยนต์ไฮบริดครับผมข่าวนี้ครับเป็นข่าวที่อาจจะสร้างความกังวลสักหน่อยนะครับเป็นเรื่องของ Ford Motor นั่นเองนะครับเป็นบริษัทผลิตรถยนต์อันดับ2นะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีข่าวว่าจำเป็นจะต้องเรียกคืนรถยนต์ไฮบริดนะครับ3รุ่นรวมกว่า 100,000 คันครับสาเหตุก็คือมีรถยนต์ บางคันใน3รุ่นนี้เกิดอาการไฟลุกติดด้วยตัวเองครับอันนี้ก็น่ากลัวสักนิดหนึ่งนะครับก็รถยนต์ไฮบริดนะครับทุกคนรู้จักกันดีคือเป็นรถยนต์ที่ใช้ทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์สันดาปเนี่ยร่วมกันนะครับมีทั้งแบบที่เป็น full hybrid นะครับก็คือสามารถที่จะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าได้ 100% ในบางช่วงนะครับหรือว่าเป็น mild hybrid นะครับก็ต้องผสมผสานกัน จากข้อมูลนี้ครับ Ford ก็เป็นคนให้ข้อมูลออกมาเองว่ารถยนต์ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยคือรถนะครับ Lincoln Corsair นะครับก็เป็นแบรนด์รถระดับ High End ครับของ Ford มี Ford Escape แล้วก็ Maverick Hybrid ครับทั้ง 3 รุ่นเนี่ยเป็นรถที่ผลิตขึ้นระหว่างปี 2020 ถึงปี 2022 คือปีนี้นะครับค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะครับจำนวนแสนคันครับความเสียหายที่ว่าเนี่ยมันเกิดจากการรั่วไหลนะครับของน้ำมันหรือละอองน้ำมันครับซึ่งมองว่าเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกขึ้นได้นะครับ Ford ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าก็อาจจะมีการเรียกคืนเพิ่มอีก 2 รุ่นนะครับก็คือรุ่น Expedition SUV แล้วก็ Lincoln Navigator ครับก็เป็นรถที่จำหน่ายอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็จาก 27,000 คันตอนนี้เนี่ยก็พุ่งขึ้นมาเป็น 66,000 คันแล้วที่กำลังเรียกคืนเข้ามานะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นครับคือได้รับรายงานว่าแม้รถยนต์รุ่นดังกล่าวเนี่ยจะจอดอยู่กับที่แล้วไม่ได้ติดเครื่องยนต์เอาไว้เลยเนี่ยก็มีการลุกไหม้ขึ้นได้ครับดังนั้นเนี่ยณตอนนี้ Ford เขาก็เตือนนะครับหนึ่งเขาเรียกคืนแต่ถ้าใครที่ยังใช้อยู่แนะนำว่าเวลาจอดให้จอดห่างจากสิ่งปลูกสร้างหรืออาคารสักหน่อยนะครับเพื่อป้องกันนะทีนี้ถามว่าแล้วไอ้อุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นแล้วกี่ครั้งนะครับมีรายงานว่าเกิดแล้วทั้งหมด 21 เคส แล้วก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกันนะครับแต่ต่อให้เกิดแค่ 21 เคสเนี่ยแต่ทั้งหมด 100,000 คันก็ต้องถูกเรียกคืนนะครับ เรื่องนี้ ถามว่าน่ากังวลมากไหมก็เรียกว่าในระดับหนึ่งนะครับแต่ผมยืนยันว่ามันไม่ได้ถึงกับให้เราจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงหรือแอนตี้รถที่เป็นไฮบริดนะครับที่เป็นไฟฟ้าผสมน้ำมันนะครับความผิดพลาดต่างๆอาจจะเกิดขึ้นได้และนี่ครับเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบนะครับของค่ายรถยนต์ในต่างประเทศซึ่งการเรียกคืนเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากนะครับก็เอาใจช่วยนะครับให้ Ford สามารถแก้ปัญหาให้กับรถทั้ง 5 รุ่นนี้ได้ครับผม มาที่ข่าวถัดมานะครับเป็นเรื่องพลังงานอีกแล้วนะครับยังเป็นเรื่องพลังงานอยู่เป็นข่าวของบริษัทบ้านปูครับบ้านปูก็เป็นบริษัทของคนไทยนั่นเองครับแต่มีการไปลงทุนในสหรัฐอเมริกาครับและตอนนี้บ้านปูก็มีความร่วมมือกับบริษัทที่ชื่อ EnLink ครับ EnLink เนี่ยเป็นบริษัทที่ให้บริการนะครับกลางน้ำนะมันมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำให้บริการกลางน้ำด้านพลังงานครับอยู่ในสหรัฐอเมริกาครับเพราะว่ากลางน้ำเนี่ยเป็นกระบวนการเกี่ยวกับการ แยกอัดก๊าซแล้วก็เรื่องของท่อขนส่งก๊าซธรรมชาตินั่นเองครับ ทั้ง 2 บริษัทนี้ได้ร่วมมือกันพัฒนาโครงการเพื่อกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และกักเก็บมีเทนนะครับในกระบวนการขนส่งจากนะครับแหล่งก๊าซธรรมชาติบาร์เนตในรัฐเท็กซัสนะครับโครงการนี้ชื่อว่า CCS ครับ Carbon Capture and Sequestration ครับผม โครงการนี้ถ้าทำสำเร็จนะครับพร้อมดำเนินการในเชิงพาณิชย์ตามเป้าหมายเนี่ยปี 2566 เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ส่งเสริมเรื่องของความยั่งยืนนะครับในการจัดการด้านพลังงานของบ้านปูนะครับซึ่งอันนี้เป็นโรดแมปของเขานะครับโครงการนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกครับผมเป็นโครงการที่ทำงานร่วมกับบริษัท BKV Corporation ครับบริษัทนี้เป็นบริษัทลูกของบ้านปูครับซึ่งดำเนินการธุรกิจเกี่ยวกับก๊าซธรรมชาตินะครับแหล่งก๊าซธรรมชาติบาร์เนตในรัฐเท็กซัสอยู่ในอเมริกานั่นเองนะครับแล้วบ้านปูบริษัทแม่ก็จับมือนะครับร่วมกับ EnLink ครับกระบวนการอันนี้ครับเป็นการลดการปล่อยก๊าซนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทนลงนะครับในกระบวนการจัดส่งก๊าซเนี่ยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกนำออกมาดักจับเอาไว้นะครับแล้วก็บีบอัดและส่งกลับไปยังหลุมใต้ดินนะครับของบริษัท BKV ครับเพื่อจัดเก็บและป้องกันไม่ให้มันปล่อยกลับสู่ชั้นบรรยากาศได้อีกนะครับอย่างที่เรียนนะครับนอกจากคาร์บอนไดออกไซด์แล้วมันก็จะกักเก็บมีเทนด้วยและในแผนการอันนี้นะครับในโครงการอันนี้เนี่ยสามารถที่จะจัดการก๊าซดังกล่าวของบริษัท BKV Corporation เนี่ยได้10%นะครับก็คือประมาณ 10% นั่นเองก็เป็น roadmap นะครับสู่การก้าวสู่ Net Zero นะครับของทาง BKV ในปี 2568 ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ บริษัทขนาดใหญ่นะครับทั้งในไทยแล้วก็ระดับโลกตอนนี้นะครับที่เขายึดถือหลักการที่เรียกว่า ESG นะครับ E ก็คือ Environmental Social แล้วก็ Governance ครับทำทุกอย่างให้โปร่งใสนะครับทำเพื่อสังคมแล้วก็ทำเพื่อสิ่งแวดล้อมครับนอกจากโครงการนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางบ้านปูเองก็มีการพัฒนาแล้วก็ปรับใช้เทคโนโลยีนะครับที่เข้ามาช่วยจัดการเรื่องของพลังงานนะครับอีกหลายโครงการนะครับอาทิเช่นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Combined Cycle Gas Turbines ครับเป็นการใช้ในโรงงานไฟฟ้านะครับที่ผลิตจากไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ Temple I นะครับในสหรัฐอเมริกาหรือเทคโนโลยีที่แปลเป็นไทยเขาเรียกว่าเทคโนโลยีแบบผสมผสานในการแปลงสถานะถ่านหินให้กลายเป็นก๊าซเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับชื่อไทยยาวนิดหนึ่งนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Integrated Gasification Combined Cycle ครับอันนี้ก็ implement อยู่ในโรงไฟฟ้านากัวโซในเมืองประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็ขอเชียร์นะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่บริษัทของไทยไปลงทุนในต่างประเทศด้วยแล้วก็ไปพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆใช้ในต่างประเทศด้วยนะครับ ข่าวถัดมาครับ อันนี้กลับมาที่ประเทศไทยครับ ก็เป็นความร่วมมือของบริษัทยักษ์ใหญ่ครับ ที่ช่วยกันนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่ม Ecosystem แล้วก็สร้างความสะดวกสบายให้กับคนที่ใช้รถ EV นั่นเองครับ เป็นความร่วมมือของบริษัท OR ครับกับ GWM ก็คือ Great Wall Motor นั่นเองครับ ทั้ง 2 บริษัทเนี่ย มีความร่วมมือในการเชื่อมโยงระบบเครือข่ายครับของสถานีประจุไฟนะครับ โดยที่ตอนนี้นะครับของ OR เนี่ยมีสถานีชาร์จที่เรียกว่า EV Station Plus ครับผมความร่วมมืออันนี้นะครับก็เกิดขึ้นจากผู้บริหารทั้ง 2 องค์กรนะครับมีคุณวศินนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลยุทธ์องค์กรและความยั่งยืนของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกับคุณไมเคิลฉงครับท่านเป็นรองประธานบริษัท Great Wall Motor จำกัดครับโครงการนี้นะครับอย่างที่บอกเป็นการเชื่อมโยงนะครับแพลตฟอร์มโครงข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้านะครับเราเรียกว่าการโรมมิ่ง เป็นการโรมมิ่ง เชื่อมโยงเครือข่ายของสถานีทั้งของ OR แล้วก็ของ Great Wall Motor ครับความสะดวกนะครับของผู้ใช้งานนะตอนนี้ก็เริ่มจากผู้ใช้งานรถยนต์ของ Great Wall Motor ก่อนเนี่ยก็คือการค้นหาสถานี EV Station Plus นะครับผ่านการใช้งานแอปพลิเคชันซึ่งสามารถหาได้ทั้งแอปพลิเคชันของทาง EV Station Plus ของ OR หรือทาง GWM นะครับแอปพลิเคชันของ Great Wall Motor ได้ด้วยเช่นกัน ค้นหานะครับเข้าจองได้ชำระเงินออนไลน์ได้สะดวก และสามารถที่จะเก็บรวบรวมประวัติการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะเข้าชาร์จในสถานีของ OR หรือ Great Wall Motor ก็สามารถที่จะเอามา sync รวมกันได้นะครับเพราะว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยการเก็บข้อมูลการใช้พลังงานจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้มากๆนะครับคำว่า roaming อย่างที่บอกก็คือจะใช้ของค่ายไหนก็ได้นะครับทุกอย่างเชื่อมต่อกันได้แบบเรียกว่าไร้รอยต่อนะครับและเพื่อให้มันสะดวกขึ้นต่อจากนี้นะครับอันนี้เป็นโครงการนำร่องนะครับต่อไปนะทาง PTT Station ทางปตท.เนี่ยก็จะขยาย นะครับปั๊มนะสถานีชาร์จต้องเรียกสถานีชาร์จนะครับให้ได้ 450 แห่งภายในปี 2565 คือภายในปีนี้นั่นเองครับและภายในปี 2573 ครับอีกไม่ถึง 10 ปีข้างหน้าจะเพิ่มให้เป็น 7,000 แห่งนะอาจจะเรียกว่าเกือบจะเข้ามาแทนที่ gas station เดิมๆเลยส่วนทาง Great Wall Motor เองครับก็จะขยายนะครับสถานีให้ได้ในปีนี้นะครับเป็น 55 แห่งครับโดยของ Great Wall Motor เนี่ยจะใช้ชื่อว่า G-Charge นะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีสถานีชาร์จเนี่ยแบ่งเป็นในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ 70% แล้วก็ในต่างจังหวัด 30% ครับแล้วก็ในสถานีทั้งหมดนะครับจะเป็นการชาร์จในระบบชื่อว่า DC Fast Charge นะครับเป็นระบบชาร์จกำลังสูงนะครับเริ่มต้นที่ 120 กิโลวัตต์ครับแล้วก็รูปแบบหัวชาร์จนี่จะเป็นแบบ CCS2 ครับผมนี่ก็เป็นความร่วมมือนะครับแน่นอนจาก Great Wall Motor คือต้องการเพิ่มความพึงพอใจประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าของตัวเองสำหรับปตท.นะครับนี่เป็นก้าวที่ชัดมากเลยว่าเขากำลัง Spin ตัวเองนะครับออกจากธุรกิจเชื้อเพลิงนะครับออกมาเป็นธุรกิจด้านอื่นนะที่มีอนาคตมากกว่านะครับผมก็มียิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับจะได้ทำให้คนที่ใช้ รถยนต์ไฟฟ้านี่มีทางเลือกมากยิ่งขึ้นครับผม ข่าวสุดท้ายครับเป็นงานอีเวนต์นะครับที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับโดยทาง Green World ครับทีมงานของเรานี่เองครับซึ่งก็เราทำธุรกิจด้าน B2B Media Platform นะครับมีความร่วมมือกับทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นแล้วก็หอการค้าจังหวัดขอนแก่นครับจัดงาน Food Tech Expo 2022 ครับเป็นอีสาน Edition ครับโดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 กรกฎาคมนี้ครับแน่นอนครับก็คือไปจัดกันที่ขอนแก่นครับศูนย์ประชุมไคส์ที่ขอนแก่นครับครั้งนี้ก็น่าจะเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับหลังจากช่วงโควิดที่จะมีงานด้าน B2B ครับจัดในขอนแก่นนะครับขอนแก่นก็เป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นทั้ง Smart City แล้วก็เป็น MICE City เป็นประตูเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับของอีสานตอนกลางครับ Food Tech Expo เนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาแล้วก็เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ด้านอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ด้านธุรกิจการเกษตรครับในงานเนี่ยจะตอบสนองคน 4 กลุ่มนะครับในกลุ่มแรกก็คือผู้ประกอบการหรือ SME นะครับที่มีสินค้าออกขายได้จริงแล้วเนี่ยก็จะมาเจอกับเทคโนโลยีด้าน Packing Packaging Process หรือด้านการตลาดต่างๆที่จะทำให้สินค้านี่ยกระดับมาตรฐานสเกลได้มากขึ้นแล้วก็เข้าสู่การขายในระดับ Modern Trade ได้นะครับกลุ่มที่ 2 ก็คือธุรกิจที่เป็นระดับโรงงานแล้วนะครับอาจจะเป็นโรงงานอาหารเครื่องดื่มหรือโรงงานประเภทอื่นก็ตามเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีที่มาเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับมี low cost automation มีระบบ robotic นะครับมีระบบการจัดเก็บ warehouse automation ไปจนถึงระบบ automate storage system นะครับแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกนะครับก็มีไปจัดโชว์ที่ขอนแก่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับกลุ่มที่ 3 แน่นอนก็คือกลุ่มธุรกิจการเกษตรครับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับโดรนนะครับเซนเซอร์ IoT Solar System ต่างๆรวมไปถึงการปลูกพืชในโรงเรือนครับที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่ม สินค้าเกษตรที่มีมูลค่าสูงนะครับในวงเล็บนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ด้านกัญชงกัญชาที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับแล้วก็จะมีการไปให้ความรู้นะครับแล้วก็มีเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการสกัดสาร CBD ให้ได้คุณภาพสูงๆนะครับและกลุ่มสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ครับผมที่อยากจะมองหาไอเดียธุรกิจนะครับเรื่องของอาหาร เรื่องของธุรกิจการเกษตรเนี่ยอันนี้เป็นเทรนด์ที่ประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพสูงนะครับและใครจับถูกทำได้ถูกวิธีทำได้มีประสิทธิภาพเนี่ยมีโอกาสเป็นเศรษฐีใหม่นะครับได้แน่นอนครับเราก็มีโซนที่เป็น showcase นะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าด้านอาหารการเกษตรที่มีความสำเร็จนะครับผ่านการเพิ่มมูลค่าจากด้านการตลาดหรือเทคโนโลยีแล้วเนี่ยมาเป็นไอเดียให้กับทุกๆท่านนะครับดังนั้นนะครับพี่น้องชาวอีสานนะครับขอนแก่นนะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับก็อย่าพลาดนะครับที่จะมาชมนะครับงานนี้น่าจะเป็นงานใหญ่นะครับมีเทคโนโลยีที่หลากหลายเต็มรูปแบบครั้งแรกเลยที่ได้จัดในขอนแก่นนะครับย้ำอีกทีนะครับ 20 ถึง 22 กรกฎาคมนี้สัปดาห์หน้านี้นั่นเองนะครับวันพุธถึงวันศุกร์นะครับจัดที่ศูนย์ประชุมไคส์นะครับที่จังหวัดขอนแก่นครับสามารถลงทะเบียนนะครับแล้วก็เข้าฟังสัมมนาหัวข้อเด็ดๆนะครับที่จะช่วยเพิ่มความรู้เพิ่มรายได้ให้เนี่ยฟรีนะครับตลอดทั้งงานก็ลงทะเบียนสำรองที่นั่งได้ที่ www.fabexpo.co นะครับย้ำอีกทีว่าไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ก็มีโบนัสพิเศษนะครับใครที่เข้าร่วมงานมียอดซื้อเนี่ยก็จะได้ร่วมลุ้นนะครับจับ Lucky Draw นะครับเป็นรางวัลรถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับก็จะจับรางวัลกันก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม เอาละครับทั้งหมดนั้นนะครับก็คือ Factory News นะครับ Weekly Live Report นะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามกันได้นะครับเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลาประมาณ 10 นาฬิกาครับผ่านทาง Facebook Page MM Modern Manufacturing นะครับก็เรามีข้อมูลข่าวสารมีเทรนด์ที่อัปเดตต่างๆครับมาย่อยแล้วก็มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับเพื่อเพิ่มนะครับเพิ่มพลังวิสัยทัศน์นะครับทุกอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องที่โฟกัสในด้านอุตสาหกรรมการผลิตนะครับเพื่อให้นัก อุตสาหกรรมนะครับเจนใหม่แล้วก็วิศวกรหัวธุรกิจเนี่ยได้อัปเดตสิ่งต่างๆนะครับเชื่อว่าทุกท่านได้อัปเดตเป็นประจำก็จะทำให้เกิดไอเดียในการปรับตัวต่างๆได้แน่นอนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ